อดีตตุลาการศาลรัฐธรรมนูญออกมาบอกนะคะว่ากระบวนการพิจารณาหลังส่งคำร้องปมนายกแปดปีถ้าเกิดว่าถึงศาลรัฐธรรมนูญแล้วอาจจะต้องใช้เวลาบอกว่าเรื่องนี้การสั่งให้หยุดการปฏิบัติหน้าที่ระหว่างรอวินิจฉัยจะต้องเป็นเหตุผลที่หนักแน่นจริงๆนะคะโดยเป็นการออกมาเปิดเผยจากนายจรัญ ภักดีธนากุลอดีตตุลาการศาลรัฐธรรมนูญได้ออกมาบอกถึงกระบวนการหลังประธานสภาส่งคำร้องตีความวาระนายกแปดปีให้ศาลรัฐธรรมนูญในวันพรุ่งนี้บอกว่าเจ้าหน้าที่จะรับเรื่องไว้ตรวจสอบความเรียบร้อยเบื้องต้นน่าจะใช้เวลาประมาณครึ่งวันก่อนทำเรื่องเสนอให้ศาลพิจารณาสั่งรับคำร้องขอบางครั้งอาจจะต้องใช้เวลาข้ามวันเพราะว่าศาลอาจจะมอบหมายให้องค์คณะอาจจะหนึ่งคนสองคนหรือสามคนให้เป็นคนทำหน้าที่กรณีหากศาลสั่งรับคำร้องขอโดยหลักการต้องดูว่ากระทบกับใครหรือไม่ถ้าเกิดว่าไปกระทบควรให้คนเหล่านั้นได้มีโอกาสคัดค้านโต้แย้งใช้เวลาอย่างน้อยเจ็ดวันก็ขึ้นอยู่กับว่าเรื่องนี้เร่งด่วนแค่ไหนนะคะรวมทั้งฟังความเห็นของคนที่เกี่ยวข้องกับหลักกฎหมายนี้อาทิกกต.คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญหรือประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ขั้นตอนนี้อาจใช้เวลาอย่างน้อยสองสัปดาห์ หลังได้ความเห็นและเอกสารเรียบร้อยแล้วศาลจะประชุมหารือโต้เถียงออกความคิดเห็นอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ครั้งใช้เวลาห่างกันอย่างน้อยครั้งละหนึ่งสัปดาห์เมื่อความคิดเห็นตกผลึกจะนัดประชุมเพื่อลงมติออกคำวินิจฉัยส่งไปยังประธานรัฐสภาก็ต้องใช้เวลาพอสมควรเหมือนกันผู้ร้องจึงได้ขอว่าเมื่อรับคำร้องแล้วขอให้สั่งใช้ให้วิธีปฏิขอให้สั่งให้ใช้วิธีการชั่วคราวหยุดปฏิบัติหน้าที่ก่อนกฎหมายก็เปิดช่องให้ศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจสั่งอย่างนั้นได้ค่ะแต่ก็มีแนวทางปฏิบัติกันว่าศาลไม่สั่งง่ายๆในเรื่องแบบนี้ต้องมีเหตุผลที่หนักแน่นจริงๆถึงจะสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เอาไว้ก่อนค่ะ
ศาลไม่สั่งไม่ง่ายๆอ่ะเรื่องแบบนี้แล้วก็
ค่ะ
คือต้อง ต้องมีเหตุผล อันหนักแน่นจริงๆถึงจะ สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ไว้ก่อนอะไรอย่างเนี้ยโดยเฉพาะ ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ระดับล่าง
ส่วนทางกกต.เองเตรียมพิจารณาคำร้องเรื่องวาระการดำรงตำแหน่ง แปด ปีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีว่าขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ คาดการไว้ว่ามี สาม แนวทางลงมติ แนวทางแรกคือยุติเรื่อง เนื่องจากเห็นว่าขณะยื่นคำร้องยังไม่ใช่วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม ซึ่งเป็นวันพิพาท จึงถือว่าเหตุยังไม่เกิด โดยมีแนวคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญวางไว้เป็นบรรทัดฐานส่วนแนวทางที่สองค่ะคือยุติเรื่อง เนื่องจากขณะนี้มีการดำเนินการตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปด สิบสอง โดยสสเข้าชื่อยื่นศาลรัฐธรรมนูญผ่านประธานสภาผู้แทนราษฎรแล้วนะคะซึ่งก็จะส่งถึงศาลรัฐธรรมนูญในวันจันทร์นี้ด้วยนะคะและแนวทางที่สามค่ะส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยโดยมองว่ารัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคสาม ประกอบมาตรา แปดสิบสอง บัญญัติเพียงว่าหากปรากฏเหตุอันควรสงสัยว่าความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงให้กกต.มีอำนาจส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยได้ซึ่งกกต.พิจารณาแล้วเห็นว่าจากข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายที่สำนักงานนำเสนอมีเหตุอันควรสงสัยเกี่ยวกับการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีค่ะ
ในส่วนคำร้องของพรรคร่วมฝ่ายค้านที่ยื่นเรื่องผ่านนายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาเพื่อขอให้ส่งเรื่องให้กับศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยมีรายงานด้วยนะคะว่าหากคำร้องมาถึงสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมก็คือวันพรุ่งนี้คาดว่าจะมีการนำเรื่องเสนอต่อที่ประชุมตุลาการศาลรัฐธรรมนูญในวันพุธที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมก็จะมีการพิจารณาว่าเรื่องดังกล่าวเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่ศาลรัฐธรรมนูญจะรับพิจารณาไว้ว่าจะวินิจฉัยหรือไม่นะคะและตามคำร้องปรากฏเหตุอันควรสงสัยว่ามีกรณีตามที่ถูกร้องที่ศาลจะต้องมีคำสั่งให้พลเอกประยุทธ์หยุดปฏิบัติหน้าที่ในฐานะนายกรัฐมนตรีไว้เป็นการชั่วคราวจนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัยหรือไม่ค่ะ